เจอก้อนเนื้อที่หน้าอ,อกด้านขวามันเป็นก้อนเนื้อที่ใหญ่และเพื่อแข็งๆเอาก้อนเนื้อนี้ไปตรวจก็พบว่าเป็นมะเร็งเต้านมงขั้นที่สองคุณหมอแจ้งว่ามันจะรุกลานเดก็แนะนําว่าควรจะตัดเต้านมงทิงแล้วก็ต้องใช้เวลาในการรักษาตามขั้นตอนเคมีฉายแสงอะไรพวกนี้ค่ะคหมอแจ้งว่าอย่างน้อยประมาณ6เดือนเราก็ตกใจแล้วก็ตั้งรับไม่ทัน มันทำให้เราเห็นภาพว่าอีก6เดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็นชีวิตยังไงในช่วงสอเดือนที่เรารักษาตัวนั้นเนี่ยก็มีวันหนึ่งเห็น Facebook คลิปงานวิจัยของ e อ h โกซึ่งบังเอิญว่าคลิปนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงท่านนั้นเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งต้องนมระยะสองเหมือนเราเลยแล้วเ,เขาก็สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่ได้รับก,การรักษาเหมือนเราคือไม่ได้เอาชิ้นเนื้อออกเราก็เลยเอ๊ะ เฮ้ยมันมีการรักษาแบบนี้ด้วยเหรอซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเองอาจจะเคยได้ยินในแง่ของธรรมชาติบำบัดย้อนดูอยู่ประมาณสองอาทิตย์ดูทุกวันเลยคนะ่ะดูดูย้อนย้อน,อนถือได้รู้ว่าเป็นงานวิจัยที่ที่ได้รับรางวัลในอดีตมันไม่ได้เป็นอะไรที่มีตัวนะคะเรามีความรู้สึกว่าน่าเชื่อถือในความรู้สึกส่วนตัวนะคะตัดสินใจว่าบอกคุณหมอที่โรงพยาบาลว่าขออนุญ,ญาตศึกษาทางแพทย์ทางเลือกก่อนขอเปเกก่อนก็เลย สินใจติดต่อเข้ามาก็พบว่าเออไ,ได้ได้มีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเป็นที่ปรึกษาให้ผลเลือดลดลงแบบลดลงลดลงและลดลงค่ะจากที่เคยเครียดเครียดใน2เดือนนั้นกลายเป็นคนที่แบบมีความมั่นใจค่ะคุณหมอจะให้ ให้กำลังใจให้คำแนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยแค่เปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็เปลี่ยนวิธีวิถีชีวิตบ้างเช่นเรื่องอาหารรักตัวเองมากขึ้นจากที่เมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของการาทานอาหารและการออกกำลังกายมันยังช่วยกำลังใจในด้านกำลังใจด้วยค่ะเพราะว่ามันทำให้เรามีชีวิตที่ที่ปกติยังเป็นคนปกติสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างปกติแค่นั้นเอง เลยมีความรู้สึกว่าทานไปเรื่อยๆตา,ต,าตามคำแนะนำของคุณหมอจะปรับเพิ่มปรับลดก็ขึ้นอยู่กับอาการแต่ถ้าถานโดยตนเองแล้วอะคะ่ะก็มีความมั่นใจจากการที่ทานมาก็ประมาณอ,อ6เดือนกว่าแล้วก็เกิน6เดือนแล้วนะคะถ้าทานตัวนี้แล้วเรายังใช้ชีวิตได้แบบนี้มันก็เพียงพอแล้วอะคะ่ะก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้สำหรับคนที่กำลัง อาจจะเพิ่งรู้ตัวแล้วยังช็อกหรือยังไม่มีทางออกอยากจะแนะนําว่าให้ให้เรามาพบคุณหมอที่นี่ดูนะคะแล้วก็มันก็เป็นปทางออกที่ที่ดีอันหนึ่งโดยที่เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตเรามากคือหมายถึงว่าเรายังใช้ชีวิตปกติกับครอบครัวกับกับคนรอบข้างของเราได้อย่างปกติะคะ่ะ